ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ช่วง ไปเดินเล่นกันนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาเดินเล่นกันแถวแถวบ้านนะคะ เป็น EP แรกค่ะ ก็อยู่ในซอยเราไม่ได้จะไปไหนกันหรอก ก็แค่อยู่ในซอยเท่านั้นแหละค่ะ เราอยู่ ในหมู่บ้านหลัก หมู่บ้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านของเราเองเราจะพาไปแค่ดูหน้าบ้านนะคะ ถ้าเราจะดูในบ้านก็ ไปดูกันเลยค่ะตามมาเลย
อุ้ย
อุ้ย โยกอ่ะ
พี่เราไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรศัพท์พี่เพชรจะตกไปดิ โอ้แบบเทียบเลยนะคะ
ขอโทษค่ะ นี่นะคะคือบ้านของเราค่ะ เราพาไปดูบ้านนะคะ ตามเข้าไปอ่ะ ขอโทษนะคะเมื่อกี้พอดีกล้องมันดับไม่รู้จักตอนไหนไม่รู้ มาดูกันเลยค่ะ นี่คือหน้าบ้านของเรา
นี่ค่ะหน้าบ้านค่ะ
นี่คือทำโพลีนของเรา
ก็มีของตกแต่งนะคะ มีฮูลาฮูป
นี่คือทำโพลีนนะคะ
นี่ก็คือรถนะคะ
นี่คือทำเอ้ย นี่คือทำโพลีนข่องเรา
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะ สวยมาก เพราะว่ามันเป็นสวนนะคะ
เคยมีจิ้งจกหล่นไปในนี้ด้วยค่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวขึ้นทำมารินกันเลย
นี่ค่ะแทมเบอรีนค่ะ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูสวนก่อนแล้วกันนะคะ
ไปดูสวนกันเถอะค่ะ
ตรงนี้ไม่รู้จะเรียกว่าสวนดีไหมเพราะว่าก็เป็นต้นไม้นะคะ
เร็ว
แต่ว่าก็อาจจะรกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตรงนี้ก็คือต้นไม้ ทั้งหมดเลยนะคะเป็นต้นไม้หมดเลยนะคะ แต่ว่าต้นไม้ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น ต้นไหนวะ ก็ชอบที่สุดก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
แล้วเราก็มีต้น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ บัวเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีใบบัวด้วยนะคะ
บัว เพื่อนๆคนไหนรู้ เพื่อนๆคนไหนรู้ว่าต้นนี้ชื่ออะไรก็ช่วยบอกด้วยนะคะ
จำไม่ได้ <laughs> ดอกบัวแต่ว่า มันหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้มันหายไปไหนหมด นะคะ น่าจะเป็นสวนทางบ้านเลยค่ะ
นี่ค่ะ
จะพาไปดูนะคะ มันมีว่านฐาน
นี่ค่ะนกยูงนะคะสองตัว
ในบ้านของเรา มีว่านฐาน
นี่ว่าถ่ายนี่
ถ่ายจระเข้แต่ไม่รู้อยู่ไหนตามมาเลยค่ะ อู้ นี่ค่ะเต็มหมดเลย คนนี้งูด้วย สวยมาก
ว้าว อากาศดีนะคะ
นี่เราจะขึ้นไปกระโดดทำบันไดกันนะคะ
ตอนนี้ทำบอลีนเสร็จแล้วค่ะ
เชิญค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ขึ้นมาเล่นก็สนุกแต่ว่าก็เหนื่อย
ค่ะ สนุก
อย่าเพิ่งรอให้ตากล้องขึ้นมาก่อนสิคะ
โอ้ย
ให้ตากล้องขึ้นมาก่อนเดี๋ยวสั่น
โอ้ย
อย่าทำให้กระโดดแรงมากมันจะสั่น
สั่นนะคะ
สั่นสั่น
โอ้
ขยับขึ้นได้
เราอยู่บนแทมโพลีนจึงทำให้สั่นนะคะ
ขยับเข้าไปสิ
อ่ะ
หยุดน่ารักดีไหมใจฉันกำลังละ
โอ้ โอ้
ลาย
พี่เพชรร้องเพลงดิร้องเพลงดิร้องเพลง หนึ่งสองสาม
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้ง ว่าเธอน่าขอวอนหยุดน่ารักดีไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ ร้องได้แค่นี้ค่ะในแนวทาง
อีกรอบนึงอีกรอบ
ฮะ
อีกรอบนึงเมื่อกี้
อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช
คนถ่ายบอกอีกรอบหนึ่งค่ะก็
่
ใครที่รำคาญก็ขอโทษด้วยนะคะ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ก็มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
นอน
อยากบอกเธอสักครั้ง
บอกกับเธอ ย ก
ว่าเธอน่ะขอวอนอยู่น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงแพ้ทางค่ะ
ตบมือค่ะ ตบมือค่ะ
แต่เพลงที่เพชรชอบที่สุดก็จะเป็นเพลงขอเวลาลืมนะคะ
ลองได้ไหมคะ
ได้ค่ะร้องได้แค่ท่อนฮุกค่ะ
อันหนึ่ง อ่ะก็ได้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
แค่ขอเวลาสักพักให้ลืมความรักมันไม่ง่าย แค่คนทั้งคนใจทั้งใจ สมองมันลืมใช้ ลืมชีวิตที่เธอร่วมใช้ร่วมกันมา ช่วงเวลาที่เคยให้กันภาพฝันที่เธอให้ฉันคงลืมไม่ไหว
ทำบรีนะคะ ไม่ไหวให้ร้องเพลงนะคะ
ตบมือ
เอาไว้กระโดดค่ะ
นะคะ ก็จะร้องเพลงให้ฟังแค่นี้นะ เรามากระโดดกันต่อเลย
ว้าวกล้องสั่นค่ะเกิดการกล้องสั่น
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เกิดการกล้องสั่นนะคะ
มาขอถ่ายบ้าง
ถ้าใครรู้สึกว่ากล้องสั่นก็
ถ่ายบ้าง
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคนถ่ายเป็นคนนี้นะคะ
นี่ค่ะยกถ่ายดีๆนะ
อ่ารู้ละ
อย่าให้กล้องสั่นมาก นี่ค่ะ คือปาล์มนะคะ
เป็นคนถ่ายเมื่อกี้นะคะ
ที่คลิปก่อนเราได้ลงไปที่มีปาล์มอยู่ด้วยนะคะ แล้วถ่าย2วัน เอ้ยไม่ใช่2คลิปในวันเดียวนะคะ
ใช่ค่ะว้าวว้าวมองไม่เห็น
ก็เพราะว่าเราชอบ เราไม่อยากให้ผู้ติดตามลดเราก็เลยถ่าย จะได้ไม่เบื่อกันนะคะ ไม่อยากให้ดูแบบเบื่อเราก็เลยลงวิดีโอให้นะคะ
ตอนนี้ทำอะไรสนุกมากค่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เต็มกล้องเลยใช่ไหมคะ
แต่เรารู้สึกว่าต้องหาเกมมาเล่นก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะเล่นเกมอะไรดีคะ โอ้ มาถ่ายต่อ ถ่ายไม่ไหว
อุ้ยก็เธอคือ number one
One number one number one
one number one ก็เธอคือ number one ขอโทษค่ะ
ถ่ายอยู่
เฮ้ย นี่แหละเต้นเพลงนั้นแล้วให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูสิ
เล
ลัดลัดลัด
แรดไม่ใช่เหรอ
ลัดลัดฉันจะอะไรกันอะไรกับใคร ใครหน้าไหนฉันใจว่าฉันจะลัดเต้นไม่ค่อยได้เพราะว่าทำพอดีมันจะดึงๆตลอดเวลา
แรด ไหนแรดแรด
แรดแรด
แรด
แรดแรด
แรดแรด
แรดแรดแรดฉันจะแรดกันแรดกับใคร ใครหน้าไหนไม่สนใจว่าฉันจะแรด
แรด
โอ้โหด่าตัวเองชัดๆเลยค่ะ อย่าไปทำตามนะคะ มันมีเพลงหนึ่งอะสู้เขาอะชอบมากเลยค่ะ
โยโย่ สู้เขา
สู้เขาเอาชัยชนะ
เอาชัยชนะ อย่าล้นอย่าละ
อย่าลดอย่าละ
มานะเข้าไว้ อดทน
และมีวินัย
และมีวินัย
เอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา
เอาชิงเอาชัย ให้ สู้เขาชัยชนะอย่าล้นอย่าละมานะ
สู้เขาชัยชนะอย่าลดอย่าละมานะเข้าไว้ อดทนและมีวินัยเอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา
หนึ่งซ้อนอยู่ตารางซ้อนน้องหนึ่ง
สองสองหนึ่ง ก็ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์มานานแล้วแต่ก็ไม่เคยได้เป็น เพราะว่าต้องมีงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เย้ย เย้ยฟ้า
เย้ยฟ้าท้าดิน
ท้าดิน ได้เย็น
ได้ยิน ถึงสวรรค์
ถึงสวรรค์
มีนรก
ปิดนรกเปิดสวรรค์
เปิดสวรรค์ สีเหลือง
เหลือง
สีฟ้าค่ะสีฟ้าลงมา
น้ำเงิน ลงมาเชียร์
เชียร์สู้เขาชัยชนะอย่าลดอย่า
สู้เขาเอาชัยชนะ
ไม่ใช่ค่ะ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์สีฟ้าลงมาเชียร์1 2 1 3 1 2 1 2 1ขอบคุณค่ะที่ชมนะคะ ก็
สู้เขาเฉย
ถ้าใครไม่ชอบข้ามไปก่อนได้นะคะ
ก็ขอโทษด้วยนะคะ
เอาสู้เขาอีก
ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดคลิปเลยนะคะ
เอาสู้เขาอีกสู้เขาเอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ
มานะเข้าไว้ เออไม่รู้ละ
เอาไว้ขออีกทีสู้เขาเอาชัยชนะอย่าล้นอย่าละมานะเข้าไว้อดทนและมีวินัย
อดทนและมีวินัยเอาชิงเอาชนะให้สีเรา1 2 1 3 3 2 1
เอาชิงเอาชัยมาให้ แม่งยอมสิมาดา
ดูสิ ดูท่าสุดท้ายสิ
คลิปนี้อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นะคะสำหรับน้องๆที่อายุต่ำกว่า
แค่ขอโทษนะคะ
8 ปี
โอ้โห งั้น 10 ปีก็ดูได้สิ
อันนี้ล้อเล่นนะคะล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะ
เฮ้ย
สู้เสาชัยชนะอย่าล้นอย่าละ
ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กัน
เจ้าใคร
อย่าเพิ่ง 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 อย่าลืมกดไลค์โยกขอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย